โคตรพรีเมียมอะ Review Pan T5 Unboxing เปิดกล้อง นี่ ก็ใบที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ถุงผ้าสำหรับใส่สตุ๊ส T5 แล้วก็เขาจะให้เสื้อมาด้วยนะฮะไม่รู้เสื้ออยู่ไหนเหมือนกัน นี่ตัวรองเท้าดูสิ วัสดุทำมาจากหนังสังเคราะห์นะครับผม เป็นสีที่พี่อุ้มใส่ลงแข่ง ให้ทีมชาติ หนังสังเคราะห์ผลิตจากบอสเนียนะครับผม มี Dynamic Skin ไอ้ตะปุ่มตะป่ำตรงนี้นะครับ ช่วยในการดูด แล้วก็สัมผัสบอลได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยแหละ ชุดพื้นทำมาจาก Balancer Frame นะครับผม เป็นเทคโนโลยีจากแพนตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเหมือนกัน
Wow.
คนหน้าคนตาอยู่แล้วแหละไอ้พื้นแบบเนี้ยครับ มันใส่สบายก็โอเคแล้วแหละมั้ง
Yes!
คนเท้าบานนี่น่าจะใส่สบายเลยแหละ พื้นที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็จะเป็นพื้นเหลี่ยมๆอ่ะ อันนี้น่าจะช่วยเรื่องหมุนตัวมั้ง ส่วนในตรงเนี้ย ปุ่มใบมีดนะครับสำหรับออกตัวด้านข้างออกซ้ายออกขวาอะไรอย่างนี้
เลยพูดว่า
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតខិសមុខជីមត្រាត់ខមៀវសំទ្រាវខនួនខរុងជុង។